สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยจะมารีวิวรถเข้าใหม่นะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็น MITSUBISHI TRITON นะครับ เครื่อง 2.5 GLS สิงคโปร์นะครับ คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เราจัดยางให้ใหม่นะครับ4เส้นเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ก่อนชมรถนะครับ ฝากกดติดตามให้เซลโยด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามานำเสนอกันเลยนะครับผม MITSUBISHI TRITON นะครับ เครื่อง 2.5 GLS นะครับ ปี 2013 นะครับ นี่ครับ รถมาใหม่ครับคันนี้นะครับ ไฟหน้าเดิมๆจากศูนย์นะครับ ตามมาด้วยไฟตัดหมอกสีเดิมเลยนะครับ ตัวนี้ ได้คิ้วข้างนะครับผมคิ้วบังโคลนนะครับ ตัวนี้สวยงามมาก แม็กใหม่4ล้อนะครับ เราไปชมด้านข้างกันนะครับ นี่ครับผม มีคิ้วกันล้อล้นนะครับผม บันไดข้างนะครับผม กระจกมองข้างโครเมียม พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเลยนะครับ สวยงามมากคันนี้นะครับ ด้านข้างดุนะครับ สีสันดุมากนะครับคันนี้ นี่ครับผม ล้างมาแล้วนะครับ รอจอดขายนะครับผม ตัวนี้ เราไปชมด้านในกันนะครับ นี่ครับผมด้านในนะครับเบาะหนังสีดำนะครับ โทนดำนะครับคันนี้ โทนสีดำนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับผม มีหน้าจอเกียร์ออโต้นะครับ ปุ่ม push start นะครับไอ้ push control ที่พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ หน้าจอใช้งานได้ปกติ คันนี้นะครับ เซลโยแนะนำนะครับ MITSUBISHI TRITON นะครับ เครื่อง 2.5 GLS สิงคโปร์นะครับ ปี 2013 นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เราขายอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เข้ามารับชมในคลิปนะครับ กดติดตามนะครับ หรือโทรหาเซลล์ได้เลยนะครับ